สวัสดีชาวเมทุกคน
ชาวเม็ดคืออะไรครับพี่นนท์ค่ะ
ชาวเม็ดก็คือเม็ดเลือดไงล่ะ เป็นชื่อด้อมอย่างเป็นทางการของพวกเรา มาเป็นส่วนหนึ่งของสายเลือดวายนะ
และตอนนี้ช่องสายเลือดวายก็เปิดให้สมัครสมาชิกอย่างเป็นทางการแล้วนะทุกคนสำหรับชาวเม็ดเลือดคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องเราก็กดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย
สมัครแล้วมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างต้องรอติดตามรับรองว่าผิดหวัง ไม่ผิดหวังแน่นอน
มา
ร่วมเป็นเลือดกันนะ
สวัสดีครับพวกเราสายเลือดวายมาประเทศ
ไม่ใช่สายเลือดวายนะครับ เราก็มา
กันกับ
กับ
Official MV ของกี่หมื่นฟ้า Your Sky Series
นะครับกับชื่อเพลงที่มีชื่อว่า
ที่รักครับ
Only One ซึ่งเพลงนี้ร้องโดยหนุ่มๆ ATLAS แต่ละ ปรบมือดังๆค่ะ อุ๊ย พูดชื่ออะไรออกมาคะ เราเมนเดียวกันนะคะ
หยุดอย่ามายุ่ง
ใครออกมานะ
จูเนียร์
อ๋อ
พี่จูไงคะแต่ต้องเป็นจูแทสบ้างล่ะ จูเจสบ้างล่ะ
จูไลท์ค่ะ
จะดูจูไลเลยนะ
ไม่เอา อะไรคะ
มือแล้วตอนเนี้ยคือหิ้งทีบ๊อบกูอ่ะจะถล่มแล้วอ่ะ
จริง
เพราะตอนแรกมีบ๊อบ
คนมันเยอะ
ใช่ปะ ATLAS ก็อยู่ไม่พอตอนนี้เพอร์เดนขึ้นมาอยู่ด้วยแล้วอ่ะ
ของฉันมีน้องบัตก็ 12 คนแล้วอะยังไม่ทันต้องรับคนอื่น
ของฉันมีน้องไดอยู่ด้วยนี่หว่า
เข้าใจป่ะ
โอเค
พี่จูคือที่สุดที่สุดของจ้า
จริง และดู MV เนี้ยก็คือจะมีน้องๆ ATLAS แล้วก็มีคู่หลักของเรื่องนี้ด้วย
โทมัสก้องเหรอ
โทมัสก้องเข้ามาอยู่ใน MV ด้วย MV นี้คือจะมีแต่ visual ทั้งหมด
ช่ำจริง
ก็มาดูกันว่าเพลงจะน่ารักแค่ไหน
ถูกต้อง
จะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ
ถูกต้อง
แต่ก่อนอื่นก่อนใด เชิญค่ะ
ไม่กันบอกอ๋อเออ visual แบบมี visual ท้องวงแล้วแบบว่าเออเราต้องดูอ่ะเออเข้าใจแล้วทำไมเพื่อนฉันบอกว่าใส่เลือดวายมันเปิดไปตอนอาบน้ำได้ มันไม่มี visual
อ๋อมันไม่
ต้องฟังไม่ต้องดู
มันฟังอย่างเดียว
แค่ listening ยังรำคาญหูเลยบางทีอ่ะ
เปิดไม่ได้เปิดเอาสนุกเขาเปิดเอา noise
เอาให้มันไม่เหงาอะเอาไว้เปิดช่วงกลัวผีอ่ะ
จริงแต่ไม่
เปิดช่วงกลัวผีฉันจะชอบเปิดเรดิโอไทยเปิด
ใช่ไม่จะบอกว่าใส่เลือดวายตอนนี้เป็นอันนี้ confirm โดยหลาย ๆ คนอ่ะฉันเรียนต่ออยู่ใช่ปะทุกคนจะบอกว่าจริงช่องมึงดีแล้วคือตอนที่กูต้องมาทำแลบคนเดียวอยู่แบบทำนานๆอ่ะเปิดใส่เลือดวายทุกคนพูดคำนี้หมดเลย
เอออ่ะคุณผู้ชมใครยังไม่เคยแบบว่าได้เอาไปทำกิจกรรมเหล่านั้น
ให้เราได้มีโอกาสเป็นยันกันผี
แบบสมมติคุณแบบต้องแบบทำงานอยู่คนเดียวในออฟฟิศหรือว่าแบบต้องทำแลบอะไรเงี้ยกลางคืนแบบก็เปิดเลยเปิดไปเรื่อยๆแหละ
ก็ขอแก้เหงาให้คุณผู้ชม
เออแต่อย่าเปิดบ้านหลอน on sale นะ
น่ากลัวนะคะอ่ะก่อนอื่นกันใดก่อนที่เราจะไปดูกันฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราไปสู่ 100,000 sub
ถูกต้อง
ในเร็ววันนี้นะ
ถูกต้อง
อยากได้80,000ภายในสิ้นปี
80,000ในสิ้นปีจะแบบ appreciate มาก
อืม
ไม่แน่ แต่ขอให้กดสู้ไปก่อน
อ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็
ไป
ไปจ้า
หล่อมาก
อ๋อเดี๋ยวยังไม่เปิด ทำไมเหลืองเหรอตีมซีรีส์เหรอ
โอ้ย
หยุด
หูแล้วดูกล้ามดิ
อุ้ยน้องไนท์
สมคิดสมคิด
โอ้ยเออร์วินเออร์วินหล่อมากไม่ใช่เออร์วินปะวะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่
วอนวอน
เอ๊ะ
เออนี่เออร์วินชิบหาย
เมื่อกี้เจส
โอ้ยน้องเทพ
โอ้ยแล้วชุดน่ารักด้วย
อุ้ยมันมีแมวเหมียวอ่ะ
เพิ่มสลบ
น่ารักอ่ะ
costume สีเพลง
สบายตาไปหมดเลยอ่ะแม่สบายตาสบายตา
โอ้ยสุดของเราเก้า
ตื่นเต้นอะไร
โอ้ยหอมหัวรักหน่อย11/11ด้วยว่ะอีดอกรถ Summer Sale
feel แบบ Snow White เหรอจุ๊บแล้วตื่นอย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ยถ่ายให้เห็นเขาด้วย โอ้โห
โอ้โห ตายแล้ว
แล้วเหมือนเขาเรียกที่รักครับกับเราอ่ะ
ใช่ โอ้โห
อ้าจันละ โอ้ยภูมิสุขขาวมากเลยลูก
โอ้ย
อุ้ย
โอ้โหหอมหัวรักหน่อย
โอ้โห
ที่รักครับ
ท่าเต้นมันน่ารักอ่ะ
เราต้องซ้อมเต้นบ้างไหม
เยอะ
แมวเหมียวอ่ะ
ไม่ใช่บ้างเราต้องซ้อมเยอะ
ที่รักครับ
อ่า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 
ที่รักครับ
เอ็นดูเยโอวินอ่ะ
ที่รัก
ที่รักครับ โอ้โหแม่มึงเอ้ย
โอ้ยแต่ละ
ไม่แล้วแบบฉันเอ็นดูอย่างเออร์วินที่แบบว่าเวลาแบบต้องให้ระนาบมันเสมอกันเนี่ยเออร์วินต้องย่อเยอะมากเพราะนั่งสูงอ่ะ
น้องสูง
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
ชีวิตเขาดีเนาะ ชีวิตเขามีแต่เรื่องดีๆอ่ะ
จริงแล้วหันมาทางนี้ดิ
เออ
ถั่วๆกัน เอา
เอาล่ะ
ล่ะ
ฉันน่ะนะ จากใจเลยฉันมองแต่พี่จูเนียร์เลยอะทั้งที่ฉันไม่ได้มองคนอื่นเลยฉันขอโทษนะดีตั้งแต่แบบโทมัส
ชอบ
กล้อง
ตั้งแต่กล้อง
แล้วก็ไล่มา
จริง
ย้ายไล่มายัน
พี่จู
<laughs>
เลยเหรอ
เลย
พี่จูน้องแคท
แล้ว เลยคือแบบ
ภูมิ
แต่มึง
มันดี
ไนท์เจ
จำเอเจนต์ไม่ได้
ไปหมด
และฉันเรียกเจเป็นเออร์วินอยู่นะ
อินแล้วคือแต่แว็บ
ก็ใครให้เปลี่ยนทรงสีผมล่ะยายเจสโอ้โห
คือตอนแรกแบบว่า แล้วเหมือนไม่ใช่
เออ
เออร์วินว่ะ
แล้วพอเปลี่ยนสีผมหน้าเหมือนเออร์วินขึ้นมาเลย
เฮ้ย น่ารักเนาะ feel ดีน่ารักดี
ดีมากเลยอ่ะ
MV น่ารักคือแบบ
แล้วเพลงเพราะนะเพลงแบบว่าแล้วท่าเต้น
เพลงเพราะเพลงแบบ
เออจริงถ้าเต้นมันต้องแบบมีคนเต้น
น่ารักอ่ะ
เพลงเพลินเพลงแบบฟังแบบไม่หนักมาก
เออ
และเนื้อเพลงเพราะท่าเต้นรับรอง mass ใน TikTok แน่นอน
แม่ ใช่ต้องเต้นลง TikTok
มันต้องมีต้องเต้นอ่ะ
ตอนนี้มีแล้วน้องๆเล่นเล่นเต้นลง TikTok แล้ว
อ่ะ อ่ะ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 
ที่รักครับอ่ะอ่ะ
นะครับ มันร้องยากนะอ่ะอ่ะนั่นอ่ะ
อ่ะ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 ที่รัก
ที่รัก
ที่รัก
ครับ
ครับ
ครับ ที่รักครับ
โอ
ว่าสายแพ้เกิน
้ แต่แท้มาก
สายแพ้เกิน
ที่รักครับ
ที่รักครับ
ไม่แล้วฉันชอบ
โอ
costume อ่ะสีมันสดใสมันน่า
้
จริง
รักมันมีความแบบลูกกวาดอ่ะ
ใช่
เออ candy candy
อืม
นะอมทีเดียวใช่ละ
แคนดี้น้องแคนดี้
candy ไงเป็น candy
จริงโอ้พี่จูกล้ามแน่นมากเลยตกใจ
เออ
และหลังๆเลยพี่จวนชอบนุ่งน้อยห่มน้อย
ตกใจคือแบบ จริง
จริง
อ่ะ
ฉันก็ว่าอาทิตย์เขารู้
อาทิตย์เขารู้ว่า จุดขายจุดเด่น
เออจุดขายอยู่ตรงไหนเขารู้ว่าชีเซอร์
เขา ก็พี่จูเขาอุตส่าห์เล่นมาไงเขาก็จะอยากโชว์หน่อย
แล้วฉันน่ะสาบานจากใจจากก้นบึ้งของใจเลยฉันไม่ได้มองคนอื่นเลยนะพี่จู
เธอมัน
ฉันแบบเมย์พี่จูแบบจริงจริงจริงแบบจริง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 แบบไม่สนใจใครเลย
โฟกัส จริง แล้วกล้ามแขนเขาเหมือนมันล็อกคอฉันตลอดเวลาทำให้ฉันต้องโฟกัสตลอดเวลา
เออ
มึงเขาล็อกคอมึงยังไงวะ
เออ
เขายังหาอยู่ตอนเนี้ย เขายังหาคอฉันอยู่
แต่ว่าดีแบบจะแบบ ชอบจังเลยอ่ะ
อืม
ถ้าฉันจะต้องได้เป็นแฟนใครสักคนอ่ะนะ
อย่าทำโทษเขาอย่างนั้นเลย
อ๋อเหรอ เหรอ
อืม ถ้าเธอจะต้องเป็นแฟนใครสักคนฉันขอเป็นแฟนพี่จู
อ้ายกูจะบ้า
เออแต่จริงอะตอนหลังแบบใครๆทุกคนก็รู้ว่าพี่จูต้องแต่งน้อยๆอ่ะ
อืมอืม เอออะไรอย่างนั้นแต่ทุกคนน่ารักหมดเลย
อืม เออ
น่ารักน่ารักน่ารักทุกคน
เยภูมิใส่
น่ารักเออ
จริงๆ
แว่นน่ารักมาก
แบบมันเพลินตาไปเลย ATLAS ทั้งวงเขาก็คือเพลินตา
นี่แล้วดูให้ถึงตรงนี้นะไม่ต้องด่าฉันเรื่องที่ฉันเรียกเจเป็นเออร์วินแล้วนะ
เออไม่มีใครว่าอะไรเลย
ฉันว่าคุณผู้ชมแบบพิมพ์ตั้งแต่กูพูดไม่ใช่ค่ะนี่
แต่ว่าทรงผมนั้นมันทำให้หน้าเจษเหมือนเออร์วินจริงๆนะ เออ
มันก็มีพลาดกันบ้างเข้าใจคำว่าแม่ลูกดกปะ
ใช่ <laughs> ลูกมันเยอะลูกมันเต็มหิ้งมันก็มีเรียกชื่อผิดกันบ้าง
เออโลกมันเยอะ แล้วมันน่ารักละลันตาไปหมดก็ต้องเรียกสลับเรียกผิดกันบ้างเวลาลูกเปลี่ยนทรงเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสวด
เออ
แม่
เอออะไรอย่างนั้น
ใครจะจำได้หมดโอ้โหอย่างที่พี่บอกกันเนี่ยแม่มันลูกมันคนเดียวก็เท่าไหร่แล้วไดกับบัตเท่าไหร่แล้ว
22
ยังไม่รวมอีกเนี่ย
ของฉันก็เนี่ยพ็อกซี่เปอร์เซ็นต์ละ
T-Pop ประเทศเรามันตั้งเท่าไหร่
จริงตอนนี้
จริง
T-Pop เยอะมาก
จริง
แต่เห็นไหมเห็นไหมไม่มีใครบอกว่าลูกเป็นพิกซี่เลยนะ
เพราะว่า
ก็มีพิซซี่แหละแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปยิ่งขนาดนั้น
ก็เป็นหิ้งอีกหิ้งหนึ่ง
แต่น้อง ก็เป็นอีกหิ้งหนึ่งแยกไป
เพื่อนลูกเรียกว่าเพื่อนลูก
เพื่อนลูกเพื่อนลูก เยอะแยะน้องพิกซี่โฟอี
เยอะแยะ
โฟอีฟ
ฟเพเซล
นิกฟุต
เออ
รู้จักหมดฟังหมดค่ะ T-Pop อะแต่ว่าเพื่อนลูก
ใช่ เพื่อนลูก
เพื่อนโลกไง
<laughs>
เออ
เข้าใจไหม แต่ฉันชอบมาเบลมากถ้าให้พูดแล้วอะ
เออมาเบลก็ดี
มันนางสวยอะฉันชอบอะแล้วฉันก็ชอบ อ้าว น้องเยนเดีย
ฮาน่า
มากเลยอะ
ฮาน่าก็ดีฮาน่า
น่าชอบฮะ
เอเนจีดี
ชอบฮันน่าโฟอีฟมาก
น่ารักไปหมดเลยเนาะอ่ะกลับมาที่ MV นี้กัน
แล้วก็ขอพูดถึงน้องโทมัสเอาจริงๆป่ะเราอะตั้งแต่เราได้เห็นน้องโทมัสในเรื่อง
บริษัท
แบบอะไรวะพิเศษคนกลาง
พี่เจตคนกลาง
อย่าเล่นกับอานนท์
ป่ะ แล้วกับอานนท์อะไรพวกนั้นอะคือฉันแล้วกันฉันรู้สึกว่ายายโทมัสอะนางหล่อที่จะขึ้นเป็นแบบพระเอกได้
อย่าเล่นกับอานนท์ พระเอก อืม
แล้วก็
แล้วก็ได้ไปแล้วจริงๆ
ได้เป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปังจริงอะไรอย่างเงี้ยก็ congrats กับน้องแล้วก็แบบ
โอ้แล้วก็ฉันชอบการเล่นแบบหอมหัวที่มันแบบเป็นเหมือน
ใช่หอมหัวรักหน่อยจริงหอมหัวใหญ่เลย
น่ารักหน่อย
เพลงนี้ก็คือเกิดมาเพื่อน้องที่รัก
ถูก
น้องก้องของเรา
ใช่น้องที่รัก
ที่รักครับ
ที่รักครับ
วาซัน
มาสั้น
ที่รักครับ
หยุดแมนค่ะมันจะอ้วกค่ะ
แล้วมึงคิดว่าผู้ชายจะโอเคกันไหนกับคำว่าที่รักครับหรือว่า ที่รักครับ
ไม่น่าจะโอเคทั้งคู่
เออจริงกูก็ไม่โอเค
และไม่น่าจะเป็นที่เสียงด้วยปัจจัย
เป็นที่หน้า
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ซึ่ง Official MV นี่ก็อุ้ยมีเนื้อเพลงด้วยเหรอ
ใช
ใช่มีเนื้อเพลง่ สำหรับซีรีส์นะจ๊ะกี่หมื่นฟ้าก็จะเริ่มวันที่17พฤศจิกายนนี้
ถูกต้องเธอ
มา
ก็
รอดู
รอ
ทุกวัน
กันนะ
ติดตามนะจ๊ะ
อาทิตย์เนาะ
ถูกต้อง
ต้องฟัง
เป็นไรซีรีส์ชอบมาวันอาทิตย์
แล้วก็ดูย้อนหลังทางไอชีอีนะคะคุณผู้ชม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเป็นอะไรวันนั้นมาวันอาทิตย์
ซี
มาวันอาทิตย์เป็นอะไรแน่นอนว่าพอมาวันอาทิตย์ปุ๊บพวกเราปั๊บ
น็อกรอบปุ๊บ
น็อกรอบปุ๊บ
ถูกต้องปั๊บอ่ะยังไงก็ฝากนะจ๊ะทั้งที่รักครับ Only One นะครับเพลงประกอบแล้วก็ซีรีส์เรื่อง Your Sky กี่หมื่นฟ้าถูกต้องนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจพี่พี่ชายสายเลือดวายด้วยนะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กี่หมื่นฟ้า ถูกต้องค่ะ
Subscribe นะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook AGX TikTok แล้วก็ YouTube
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 นะครับโดยเฉพาะ YouTube อย่าลืมกดกระดิ่ง
ปิ๊งป่อง
ปิงปอง
นะครับจะรู้พี่นำความสนุกสนานแบบนี้มาฝากแล้วทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบาย
ที่รักครับ อ่ะ
ที่รักครับ
อ่ะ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 ที่รักครับ
ที่รักครับ
ครับ